ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ Area เก้าสิบห้า นะครับผมห่างหายไปนานวันนี้ผมมาเดินระบบน้ำนะครับผมจากท่ออ่าของท่อเกษตรนะครับ ที่เรียกว่าประปาเกษตรนะครับมาดูกันว่าเราเริ่มจากไหน นะครับ ก็อันนี้ ท่อเมนของเขาเนี่ยมันจะเป็นสี่นิ้วนะครับสี่นิ้วผมก็ลดมาเป็นสาม นะครับเพื่อจะข้าม แล้วก็ใส่วาล์วไปหนึ่งตัววาล์วนี่ผมเปิดไม่สุดนะครับเปิดสุดข้างในท่อแตกหมดเลยเพราะผมไม่รู้ว่าความแรงมันกี่บาร์แต่ที่รู้รู้แค่เนี้ยแรงมากจ่ายได้ทั้งไร่ครับเกือบสิบไร่เนี่ยจ่ายได้ทั้งไร่เลยเนี่ยครับผมจะต่อเป็นสามนิ้วมานะครับ แล้วก็ ข้ามถนนมาฝั่งนี้นะครับผม นะ ข้ามมาฝั่งนี้เลย นะครับ นะครับข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็เดินยาวไปนู่นนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงแยกนู้นอีกทีนะครับ จะได้ไม่ต้องลุยโคลนไป ก็อันนี้ทำมา หลายอาทิตย์มากเลย <laughs> นะครับยังไม่เสร็จสักทีเพราะว่าว่างก็เข้ามาทำ นะครับ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวผมก็อธิบายนะครับผมก็ ตรงนี้ จะเป็นท่อเมนที่ผมลดมาจากสามเหลือสองนะครับ จากสามเหลือสองผมแบ่งเป็นสองโซนนะครับก็คือโซนเนี้ยเดี๋ยวผมจะวิ่งยาวไปนู่น นะครับที่วิ่งตรงมานี่นะครับ ผมจะวิ่งยาวไปนู่น ซึ่งปลูกกล้วยไข่อยู่ นะครับที่เปิดสปริงเกอร์อยู่ตอนนี้นะครับอันนี้สองแถวนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ นะครับเส้นตรงเนี้ย จะเป็นเมนหลักขึ้นแทงแล้วก็ไปให้ทุเรียนด้านหลัง นะครับผมอันนั้นก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินไปดูกันเดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับหลายคนยังไม่รู้ว่าแรงดันน้ำทำไมมันถึงไม่เท่ากันนะครับมาดูเลยครับ เนี่ยครับอันนี้เนี่ย ผม ต่อไว้แล้วเหลือแต่เสียบหัวสปริงเกอร์อย่างเดียวเดี๋ยวผมจะเปิดแรงดันน้ำทั้งหมดให้ดูนะครับว่าแรงแค่ไหน เนี่ยครับ มันทั้งหมดประมาณ สิบ สิบ สิบกว่าหัวนะครับจะเห็นว่าหัวแรกเนี่ยมันแรงมาก นะครับแต่หัวสุดท้ายเนี่ย แทบจะไม่มีน้ำเลยนี่ผมเปิดสุดแล้วนะครับ นะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจ นะครับเพราะเดี๋ยวเวลาเราใส่หัวสปริงเกอร์ไปเนี่ยครับ แรงดันน้ำมันจะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปไล่ดูเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมลองใส่ไปตั้งแต่ตัวแรกให้ดู อันนี้ที่ผมไม่ปิดน้ำเนี่ย ผมต้องการให้เห็น ความแตกต่างของแรงดันน้ำนะครับจริงๆถ้าปิดน้ำมันจะง่ายกว่ามาก
นี่คือหัวสุดท้ายนะครับ น้ำก็จะออกแค่นิดเดียว หรือบางครั้งอาจจะไม่ออกเลยนะฮะ หลังจากที่เราติดสปริงเกอร์ไปเนี่ย เดี๋ยวเสียงไอ้พวกสปริงเกอร์มันก็จะออกมา แบบแถวที่สองนะฮะ ถ้าดูเนี่ยเป็นแถวแถวเนี่ยฮะ แถวสุดท้ายนะครับ เห็นไหมฮะ น้ำที่จริงน้ำมันจะจะไม่ออกนะฮะ ถ้าเปิดสามอันพร้อมกัน <coughs> เห็นไหมฮะ
เห็นไหมครับแรงดันน้ำมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะไล่กันไป จนมันเสมอกันเพราะว่าแรงดันน้ำเราเหลือเฟือมากจากท่อเกษตร มันเขาต่อมาจากห้วย เขื่อนบนเขาอะครับแรงดันน้ำสูงมาก เอาง่ายผมว่าบ้าน สี่ห้าชั้นขึ้นสบายๆอะครับแรงดันน้ำอะครับถ้าเปิดเปิดเปิดเต็มแม็กของเขานะ โดยไม่ต้องใช้ปั๊มด้วย เห็นไหมครับแรงดันน้ำจะสูงขึ้นเรื่อยๆพอเราใส่หัวเนี่ย
<coughs> แล้วว่าแรงน้ำมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ อันสุดท้ายนะฮะ สูงปี๊ดเลย
แรงดันน้ำเหลือๆครับ ถ้าง่ายนะครับ ปิดน้ำแล้วทำจะง่ายกว่าแต่อันนี้ผมอยากให้เห็นว่าแรงดันน้ำมันมันเหลือๆจริงๆ อ่าเรียบร้อยครับผมอันนี้เนี่ยที่ปลูกเนี่ยจะเป็นกล้วยไข่นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ผมจะเอา มะละกอ มาลงระหว่างร่องด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยว เดินดูไปด้วยกันครับ ว่าแรงดันน้ำเนี่ยตอนนี้ กระจายไกลมาก ผมว่าน่าจะสัก สี่ห้าเมตรได้หกเมตรได้ครับ อันนี้เป็นกล้วยไข่หมดเลยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลง ที่เหลือตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะลงกล้วยน้ำว้า แซมกับมะละกอ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอผมลงเสร็จเนี่ย ผมก็จะลงพวกมะม่วงอะไรพวกนี้ครับไปตรงกลางพอพอพวกนี้มันโตครับต้องการเอาร่มเงาของมันเราจะได้ไม่ต้องกั้นแสลมให้มันนะครับผม เดี๋ยวไปดูทุเรียนนะครับ สวัสดีครับครับผมมาต่อกันนะครับตรงนี้เป็นจุดแยกของน้ำที่มาจากเมื่อกี้ผมแนะนำมา จากตรงนู้นนะครับ นะก็จะมีท่อเมนสองนิ้วเดินยาวมาตามคลองไส้ไก่นะครับ นะครับมาถึงตรงนี้นี่นะครับตรงนี้จะเป็นจุดแยก จุดแยกตรงนี้ ที่ผมทำเผื่อไว้นะครับ กรณีว่าหน้าแล้งน้ำจากจากเขื่อนไม่มีนะครับผมก็จะมีบ่อบาดาลอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับท่อเส้นนี้ครับอันนี้ยังเดินไม่เสร็จนะครับเพราะว่าเป็นหน้าฝนผมกล่าวว่าเดินตอนหน้าแล้งจะมีบ่อบาดาลอยู่ฝั่งนู้นนะครับจะดูดจากบ่อบาดาลมาโดยใช้เครื่อง นะครับผมบ่อบาดาลอยู่ฝั่งนู้นสุดนู้นเลยครับนะเนี่ยครับตามท่อเส้นนี้ไปตามคลองไส้ไก่ไปเลยครับบ่อบาดาลส่วนตรงนี้ นะครับจะเป็นท่อเมนที่เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปขึ้นถัง นะครับเพื่อเก็บ อันนี้เอาน้ำน้ำใช้นะครับน้ำใช้งานอุปโภคบริโภค นะครับ แล้วก็เดินมานะครับตามแนว ก็จะเป็นผมเดินตามแนวแนวคลองไส้ไก่หมดเลย นะครับ แล้วก็ตรงนี้โซนนี้เป็นโซนทุเรียน นะครับเนี่ยครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาเจอแยกตรงนี้ นะครับส่วนตรงนี้อ่ะตรงนี้นิดนึงครับผม ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำเมนอีกเส้นหนึ่ง นะครับทำท่อเมนอีกเส้นหนึ่งตัดไปตามคลองไส้ไก่ตรงนี้เหมือนกัน นะครับทำท่อเมนอีกเส้นหนึ่งตัดไปตามคลองไส้ไก่ตรงนี้เหมือนกันนะครับแต่อันนี้อนาคตยังไม่ได้ทำตรงนี้ยังไม่มีเวลา นะครับอ่ะแล้วก็เดินตามมาทางนี้นะครับผม เส้นนี้ตรงไป จะเป็นขึ้น ถังเก็บน้ำนะครับที่ผมทำทำไว้คราวที่แล้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแยกแยกนี้ก็จะไปด้านหลังหลังไร่ทั้งหมดเลย นะครับผม หลังไร่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ สองแปลงสองแปลงล่างเนี่ย ผมปลูกทุเรียนลงไว้ประมาณสิบต้น นะครับผมไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรนะครับแค่ปลูกไว้กินไว้แจกจ่ายเพื่อนๆแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็เนี่ย อันนี้เพิ่งเพิ่งอันนี้อันนี้ลงไปก่อนหน้านี้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดแรงดันน้ำให้ดูก็ได้ นะครับ นะครับ แรงดันน้ำก็จะ อันนี้เนี่ย ถ้าจะให้แรงกว่านี้จะต้องปิดโซนหน้าด้วย นะครับ แถวเดียวพอเพราะผมดูแลแรงดันน้ำไม่เยอะเท่าไหร่ จะต้องปิดโซนหน้าผมไม่กล้าเปิดแรงเปิดหมดเต็มแม็กท่อแตกหมดเลยครับเคยโดนทีแล้ว นะครับ อ่า อันนี้ ทำสแลนเอาไว้ ส่วนกล้วยถามว่าผมปลูกทำไม ผมปลูกเพื่อมันบังมันบังเงาดวงอาทิตย์ตอนตกครับที่ตะวันตกเนี่ย แดดมันแรงมาก นะครับอันนี้ที่ตะวันตกแดดมันแรงมากๆครับต้องเอากล้วยมาปลูกเพื่อให้มันเอาใบของกล้วยเนี่ยบังอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับผม บังเอาไว้ นะ ครับผมก็เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวว่าดูว่า ก็เนี่ยครับมันจะอ้อมไปสุดนู้นเลยอ้อมไปแล้วก็เดี๋ยวขึ้นบนเนินนะครับเดี๋ยวจะเห็น นะครับ ผมจะเอาน้ำไปลงบ่อเก็บไว้ด้วยนะครับผม อย่างที่บอกครับตรงเนี้ยมันก็จะเป็นทางรถ รถขึ้นบ้านเนี่ยครับที่ทำเอาไว้ตรงเนี้ยครับเดี๋ยวต้องปรับแต่งอีกทีหนึ่งเวลาจะทำบ้านอะไรจริงๆก็ทำปรับแต่งอีกทีหนึ่ง เนินบนนี้จะเป็นเนินสร้างบ้านนะครับ สร้างบ้านหลังหนึ่งส่วนตรงนี้ก็เป็นลานกิจกรรมเพื่อนๆมาอะไรเงี้ยครับเป็นลานกิจกรรม นะครับ ตรงนี้เป็น แปลงกล้วย นะครับ วันนี้เละหน่อยนะครับฝนตก ฝนตกเมื่อกี้นี่เอง นะครับผมแปลงกล้วยด้านหน้าที่ผมให้ดูต่อสปริงเกอร์เมื่อกี้นะครับผม นะครับ ด้านหน้าเนี่ยอย่างที่เคยบอกเอาไว้ในคลิปแรกเลยคือ ตั้งใจจะปลูกผลไม้ทั้งหมด ไม่ไม่ระบุว่าอะไรนะอยากกินอะไรปลูกกันนั้นนะครับแต่จะเป็นผลไม้แนวเตี้ยที่ไม่สูงเพราะมันจะไม่บังทิวทัศน์ของเรานะครับผมอันนี้คือทิวทัศน์ด้านหน้า นะครับด้านหน้าเสาไฟนั่นคือถนนเลยนะครับ นะนะครับแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยโซนเนี้ยจะเป็นเป็นสร้างบ้าน นะครับสร้างบ้านก็จะมีบ่อ นะครับ คือตอนนี้บ่อผมอะ มันเก็บน้ำไม่อยู่ นะครับเพราะว่ามันเพิ่งขุดใหม่ ผมเลยเปิดน้ำเพื่อที่ให้บ่อมันเกิดเลน นะครับให้มันเกิดเลนเพื่อที่จะ อุดรูของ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 น้ำที่มันซึมลงไปอะครับให้หมดเดี๋ยวผมจะหาขี้วัวอะไรพวกนี้มาใส่ นะครับผมให้มันให้มันเกิดเลนมากขึ้น แล้วก็มีคนแนะนำว่าให้หาแหนมาใส่น้ำมันจะใสเร็วขึ้นอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะแต่จะลองเร็วๆนี้นะครับ นะครับส่วนด้านหลังเนี่ย ด้านหลังทั้งหมดนี้นะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าเขาไร่ นะครับ อันนี้ผมอยู่หน้าเขาเขาไร่มันยาวมากเลยนะ ผมอยู่ด้านหน้ามันเลยเห็นแค่แค่นี้ นะครับ ปัญหาที่เจอคือวันก่อน นะครับ วันก่อนฝนตกสามตอน โนอึนใช่ไหมโนอึนเข้า นะครับฝนตกสามวันติด ด้านหน้าตรงบ่อเนี่ยครับ ท่วมหมดเลยครับ ท่วมแต่แต่วันเดียวนะวันเดียวน้ำหมดเลย นะครับนี่ครับท่วมหมดเลยตรงนั้นนะครับ ที่ที่เป็นบ่อนะท่วมหมดเลย แล้วน้ำก็ไหลข้ามไปนู่นไปลงห้วยแม่ประจัน นะครับ ข้ามไปนู่นป่าอ้อยนู่นนะครับ ไปห้วยแม่ประจัน นะครับ ตอนนี้หมดแล้วนี่แค่วันเดียวนะวันเดียวหมดเลยครับ อ่าเนี่ยครับ ก็มาดูเดี๋ยวดูทุเรียนจากมุมเนี้ยครับ จะได้เห็นว่า ผมลงแนวไหน ส่วนไอ้เขียวๆตรงรอบบ่อนี่ก็ มะม่วงบ้างขนุนบ้างปลูกทิ้งเอาไว้นะครับ นี่ครับทุเรียนสิบต้น ที่วางแนวเอาไว้ นะครับ ยังมีอีกเดี๋ยวทุเรียนเนี่ยผม ผมไม่ได้หวังทั้งสิบต้นให้มันรอดหรอกนะ ผมหวังแค่ต้นสองต้นก็พอที่เหลือผมจะปลูกเป็นป่าเนี่ยครับเป็นป่าไม้เศรษฐกิจหมดเลยฝั่งนู้นด้วย ครับเป็นป่าไม้เศรษฐกิจ นะครับป่าไม้เศรษฐกิจแบบเนี้ยแบบแบบของเดิมที่เขาปลูกเอาไว้นะครับ นะครับ แบบเนี้ยตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยอันนั้นคือของเดิม ที่ปลูกกันเอาไว้ นะครับ ก็โครงการคร่าวๆก็จะมีแค่นี้ก่อนครับ จริงๆวันนี้อยากอัปเดตเรื่องเดิน เดินท่อน้ำ ให้ดูมากกว่านะครับผมยังไงก็ กดติดตามกดไลค์นะครับผมให้เป็นกำลังใจผมหน่อย เรียนรู้ไปด้วยกันครับผมกับ Area เก้าสิบห้า ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ